ยกเท้าครั้งแรกยิงเข้าใส่โยธินเปิดได้และยกมาให้กับธนพล ผู้ตัดสินขานให้เป็นแต้มของทางพิษณุโลกครับธนพลขึ้นเตะทีแรกนี่แม่ดึงยาว นิชกุลเสิร์ฟหยอดโยธินเอาขึ้นมาได้และยกมาให้ธนพลเตะติดบล็อกเหมือนกันแต่ว่าแล้วประเมศเองเกี่ยวมาเล่นไม่ได้ นี่แหละครับโดนด้านบนของบล็อกของทางวรายุทธจันทรเสนา ได้นะนิชกุลอ่าเสิร์ฟได้นี่วรัญยูเองก็เปิดลูกขึ้นมาโยธินโอ้โหน้ำหนักแท้ดูครับ แล้ว ไม่ต้อง ไม่ต้องซอย เรียกว่าก้าวหลายก้าวเลยครับ อาวุธสัปดาห์ที่แล้วก็ได้ลงมาเสิร์ฟนะครับแล้วก็ถือว่าเสิร์ฟได้ดีช่วงปลายเซตสองติดบล็อก เนี่ยครับธนพลเตะใส่เข่าของวรายุทธจันนวลครับ โดนด้านบนนะ เสิร์ฟหยอดโยธิน เปิดสบาย ยกมาสวยฮะ ครับ ได้ครับยกมาสูงแล้วเตะสูงด้วยฮะ กากายิงเข้าใส่ตัวของ เสิร์ฟตัดกันลุกได้หรือเปล่าเนี่ยครับก็ยังทำให้เขาเปิดได้สบาย แล้วก็มันก็ทำให้รุกกลับง่ายฮะของตัวเองทำไม่ได้ไม่เป็นไรครับ มาดักเอาแต้มจากเกมเสิร์ฟของปทุมธานีอินทรีเจ้าเวหาก็ยังมีแต้มเหลือให้เล่นอยู่เสิร์ฟหยอดมา โยธินเปิดดีแล้วยกมาโอ้โหนี่เตะเข้าใส่ ช่องลำตัวนั่นแหละครับ โดนก็จริงแต่ว่า เหลี่ยมนี้ไม่เด้งกลับความผิดพลาดของคู่ต่อสู้ครับเนี่ยครับ โยธินเปิดด้วยหลังเท้ามาดีแล้วยกสูงมาให้ มุมกว้างฮะเตะมุมนี้ เลือกเตะมุมฉีกมาแล้วประเมศเองอ่านผิดครับชฎาวุธเสิร์ฟไปอาต้องยกมาเองครับวรัญยูแต่น้ำหนักเยี่ยม จะเล่นหยอดก็สามารถที่จะเล่นได้ด้วย เรียกว่าอ่านคู่ต่อสู้ตลอดเนี่ยครับใช้ฝ่ายชฎาวุธได้หมดเสิร์ฟไปยังเปิดได้ดีครับวรัญยู โยธินยกมาให้แล้วเดีย ขึ้นไปเหยียบลูกนี้ เข้าตรงกลางฮะ เปลี่ยนทิศทางนิดหนึ่ง มีสักแต้มหนึ่งมีโอกาสได้เซตนี้ครับอาครับล้นข้ามไปแล้วครับโยธินลังเลแต่อาครับเลือกเล่นสามจังหวะโอ้โห กดบล็อกจมมิดเลยฮะเนี่ยครับ แต่อัดใส่ต้นขาของวรายุทธ นิชกุลเสิร์ฟมาโยธินเปิดสบาย ยกมาให้สวยครับ เตะมุมนี้อีกแล้วครับเนี่ยครับเตะใส่ต้นขาของวรายุทธจันทรเสนาอีกครั้งหนึ่งฮะ มือเล็กน้อยฮะนิชกุลเสิร์ฟดีอ่าครับ พอเปิดได้ครับวรัญยูแล้วเนี่ยครับยังตามมาบล็อกไล่บล็อกดีฮะ ติดหลังเท้าฮะ นี่พยายามที่จะเล่นมุมฉีกแล้วเหมือนกันนะครับเนี่ย นิชกุลเสิร์ฟมาโยธินเปิดสวยมาก ยกลูกนี้ให้แล้วเย็น หน้าเน็ตแบบนี้ต้องหลีกเลี่ยงฮะ อย่ากดต่ำครับหนึ่งแต้ม เสิร์ฟมาวรัญยูเปิดดี โยธินยกมาให้ธนพล เลือกยิงใส่เป้าเล็กฮะได้ครับปลายเท้าของวรายุทธจันทรเสนา นิชกุลเสิร์ฟหนักมาวรัญยูเปิดพอไหวอยู่แม่ยากนิดหนึ่งโอ้โหแบบธนพล เตะติดบล็อกของปรเมศนะฮะ ยังดีนะครับ ว่ายังเอี้ยวตัวหลบได้ อืมเสิร์ฟหยอดโยธินเปิดขึ้นมาสวยฮะ แล้วธนพลนี่แหละครับ แล้วทำได้ดีด้วยนะสองเก้ายาวๆเลยฮะวิ่งชดาวุฒิเสิร์ฟมาอืมวรัญยูเปิดไม่ถึงกับดีเท่าไหร่แต่ว่าโยธินครับไล่เตือนเหลือเกินครับดูครับดู acting แก ลุ้นธนพลทรัพย์เย็นตลอดเลย ควรจะมีบ้างหยอดมานะโยธินเก็บกินหมดนะ แล้วก็ยกมาธนพลกด ดูครับดึงลงต่ำเลยนะฮะ ว่าจังหวะเข้าลูกดีชดาวุฒิเสิร์ฟปั่นหยอดมา ธนพลเอาขึ้นไปได้แล้วกระตุกเร็วครับ เสิร์ฟหยอดมาธนพลเอามาให้โยธินเล่นแล้วยกลูกนี้เร็วไปฮะ นั่นแหละครับเข้าไปแล้วเกี่ยวลูกนี้ ปลายเท้านิดเดียวชดาวุฒิเสิร์ฟปั่นหยอดมาอีกทีหนึ่งซื้อความผิดพลาดคู่ต่อสู้ดูอีกครั้งหนึ่งได้หรือเปล่า